ว้าวไก่ เค เอฟ ซี คนทุกคนทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่ ว้าว อืม อืมทุกคนคำนี้คือหนังไก่คือแบบชอบหนังไก่มากคือแบบอันนี้ดูสิ หนังไก่ที่ถูกต้องมันต้องกินแล้วกรอบวะ เริ่มเริ่มเริ่มหนังไก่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  มาค่ะมาค่ะมาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนเราจะมากินนี่เลยค่ะ เค เอฟ ซี นะคะ ทุกคนมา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 เราเพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะคะ ทุกคนมานี่นะคะทุกคนนี่ นี่นะคะ อันนี้คือสั่งมาในเซ็ตสองร้อยสี่สิบเก้านะคะ ทุกคนนี่ก็จะได้กล่องนี้หนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นน้ำจิ้มนี่ทุกคนชอบเหมือนกันป่ะคือเนี่ยชอบน้ำจิ้มอะไรนะอะไรนะซอสมะเขือเทศมากๆคือแบบว่าคือไม่ชอบกินซอสพริกอะเออ get ปะหมานะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนเราจะมากินไก่ เค เอฟ ซี นะคะ ทุกคนในราคาสองร้อยสี่สิบเก้าบาทมาเราจะมาดูกันว่ามันจะอิ่มหรือว่าจะอร่อยหรือไม่นะคะ ทุกคนมาค่ะทุกคนเราจะมาเปิดกันที่ไก่ของเรานะคะ ทุกคนว้าวว้าวมานะคะ มันจะมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะมาสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะว้าว เค เอฟ ซี ว้าวว้าวว้าวนี่นี่นะคะ ทุกคนมาเรามาดูกันนะคะว่าข้างในนะคะ ทุกคนมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะมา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 เรามาเริ่มกันนะคะนี่มา มามีทั้งหมดหนึ่ง แล้วก็วิงแซบหนึ่งนะคะ แล้วก็ไก่อันนี้นะคะสองแล้วก็ ไก่อันนี้นะคะ อีกสองแล้วก็เป็นสามชิ้นนะคะ ทุกคนแล้วก็วิงแซบอีกหนึ่งนะคะ ก็เป็นสองรวมเป็นห้าชิ้นแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็น่องไก่น่องไก่อีกหนึ่งนะคะ ทุกคนเป็นหกชิ้นนะคะ ทุกคนก็คือไก่ธรรมดาสี่แล้วก็วิงแซบสองนะคะ แล้วก็จะเป็นนักเก็ตสามนะคะ ทุกคนมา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 เรามากินกันนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเฟรนช์ฟรายเล็กของเรานะคะ ทุกคนนี่ อืม อร่อยมากเลยแบบมันเหนียวอะทุกคนมันมันหายร้อนแล้วมันก็เลยเหนียวนิดนึงอ่ะ มาค่ะมาค่ะมาค่ะมาอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเรามาเริ่มกันที่วิงแซบนะคะ ทุกคน เอออืม อืมอืม อืม อืมเผ็ดซ่าอร่อยมากเลยทุกคน อืมอืม อืม อร่อยมากซอสนี่แล้วก็ อืม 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 อืมอืม อืมอืม ราดไปเลย อืม อืม อื ม แบบนี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็อืม อืม อืม ว้าวมาค่ะเรามาราดน้ำจิ้มกันนี่ อืมอืม อืม อืมเออมากอืม อืม อืมอร่อยมากทุกคนอืม อืมอืม อืม คำนี้นะคะทุกคนแด่ทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะทุกคน อืมอืม อืม อืมอร่อยมาก อืม อืมอืม อืมอืม อืม อืม ปีกไก่นะคะทุกคนปีกไก่ปีกไก่น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่ อืม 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 อืมอร่อยมากเลยทุกคน อืม คือแบบที่สุดอ่ะ อืมอืม อืม อืม น่องนี้มาเริ่ม ว้าว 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 ไก่ เค เอฟ ซี ว้าว ทุกคนดูนี่ว้าวทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่ ว้าวฮะ อืมอืมอืมอ่ะสอละสอละสอเนี่ย ฮะ อืม อืมอร่อยมากไก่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 นี่ อืม อร่อย ทุกคนคำนี้คือหนังไก่คือแบบชอบหนังไก่มากคือแบบอันนี้ดูสิ หนังไก่ที่ถูกต้องมันต้องกินแล้วกรอบวะ เริ่มเริ่มเริ่มหนังไก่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  อืม หนังไก่อร่อยมาก อืม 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 อร่อยมาก ทุกคนค่ะตอนนี้คืออิ่มแล้วว่าคือแบบว่ามันกินไม่ไหวแล้วทุกคนเข้าใจฟีลว่าคือมันกินไม่ไหวแล้วนะคะคือแบบอืม คือมันกินไม่ไหวแล้วก็คือแบบอิ่มมากๆนะคะ ทุกคนก็คือแบบเหลือไก่เยอะมากนะคะ แล้วก็แบบยังเหลือนักเก็ตกับวิงแซบด้วยนะคะ แล้วก็เหลือเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ ทุกคนเออคือแบบวันนี้คือกินไม่ไหวแล้วนะคะ ทุกคนคือใครที่แบบว่าเคยกิน เค เอฟ ซี นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพี่นาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย